โอ้ทางข้างก็สิมีแต่หากับสองหั้นแหล้วหาสองอีก
อืม
ห้าสองเต็งสอง ห้าสี่
ใส่เยอะๆเจ๊มีคนช่วยจ่าย
อืม อืม
อืม
เจ้ามือ
อืม
ฟังเด้อตัวนั้น ตัวเต็งหกมาเต็งห้าเต็งหกมาเต็งห้า
ตัวไหน อืม
ตัวตัวนั้นตัวยาวห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
บ่แม่นนั่นไหมไอ้หกห้ากับหกสูงอ่ะ
นี่นะ
ตัวยาวห้าสี่สอง
อ๋อ นี่มันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วนี่เต็งห้า
อ่าตอนนั้นอยู่
ห้าสี่สอง โอเค
เออเอาบ่เจ๊
ไปเต็งยัง
งงไหมงงไหม
เออหกห้าก็แล้ว
อืม
อันนี้ห้าสี่สอง
อืม
เอาอีกไหมไปเต็งห้า
เออเอาขึ้นไปเต็งห้าอีก
เออ
อ่า
อันนี้ห้าสี่สอง
อืม
อ้าว
เจ้าเต็งสูง
หนึ่งสองสาม
โอ
ไม่มีนะ
เต็งสูงหมด้เลย
วันทูคอข่อยไปเต็งห้าเสยอ่ะกินไปจ้ะมึง
อืม
เจ๊ข่อยเต็งสองอืมหมื่นหนึ่งได้สองหมื่นสองหมื่นได้เจ๊มาวันทูคอมาข้างหลัง
หนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
โอเค
เอาดูนะครับท่านผู้ชมผู้ฟัง
ขยาวแบบนี้ก็มีแต่หกแล้วบัดนี้หกสี่
โอ้ ขนาดคนเขย่ายังไม่รู้ ถ้ารู้ขนาดนั้นก็แทงเอา
เออนั่นล่ะเต็งสี่ตัวสนะสี่หกสี่สี่สองต้องมีสี่ตัวนึงละห้าสี่กันห้าสี่ห้าสี่ไปตอนนี้บ่ยากดอกอันตรายหกมาแล้ว
หกที่ไหน
บ่มีหก
อ่
หกที่ไหน
หก
าอ่านหาสี่สอง
หกที่ไหน
หาสองบ่ลง
ยังไม่เห็นหกเลย
ตายแล้วออกห้า
ตัวเก่า
ห้าสองเอี่ยว
ตัวเก่าค่ะตัวเก่า
ห้าสองเอี่ยวเกี่ยงตาม เฮ้ยแต่เข้าข่อยลงหาสองนี่หวะ
เออตอนนี้ตอนนี้ไม่มีใครลงเลย
คือบ่ลงวะ นาเคยทำไม่ทำเดี๋ยวตั้งใจกันเอาแท้นะเดี๋ยวสิบ่มีเงินเมื่อเงิน
แก
อืมเดี๋ยว จะมาพาปากเต็งต่ำ
อืม
พาปากเต็งต่ำ
อืม
อันนี้เต็งต่ำเนาะ
อืมเอามาอยู่คือเก่าล่ะได้เล่นกับเจ๊
สองรอบใช่ไหม
อืมได้เล่นกับเจ๊
อืม
อันนั้นอยู่พาปากอะ
อืม ผ่าอีกแล้วหกทะมึนเลยหกทะมึนเลยเต็งต่ำถูก <laughs> หกทะมึนเลยหกทะมึนเลยไล่กันเอาเองนะกี่หมื่นหมื่นห้าบ่
ก็ ก็บ่ได้บ่เสีย
นั่นแหละหมื่นห้าบ่
อืม อันนี้ได้ของใครของมันของผมหมื่นหนึ่งของเจ๊ห้าพัน
หมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
ของผมหมื่นหนึ่ง
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคครบ
หกสู
ต่ำปอดปอดยังโดนเนาะ
ตำยังคือไปตำมาสิตำแบบเนี้ยคนตดนี่เสียเปรียบเลย
เต็งสีเจ๊เต็งสี
สิบสี่
อืม
ก็สิเต็งหา
บ่บอกก็คงสิรู้เต็งสี่ตดหกสูง
อืมก็ไม่แปลกแล้วมันออกได้หมดแหละ
ห้าสี่สองบ่ห้าสองมาดูบ่มีดอกสองตดหกสี่เดี๋ยวฟังเจ้ามือ
อืม
ตัวหาสี่สองผมไปอยู่หกสี่สอง
อืม
เปิดหืม
สีเยอะจัง
อยู่ตูดเบิดเลย
One two four
โอ้โ
โอ้ยสีเยอะ
four one two
ห หนึ่งสองสาม
สีเยอะจัดเอามือจะเอามือเงินที่ไหนไปแทง
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยนึกว่าจะมีแต่หก
<laughs> ไฮโลก็ไม่ได้ทำหน้าหกไม้หน้าเดียวได้
เต็งสี่ตัวหกสูงหัวไม่ใช่แล้วเราต้อง
อืม
ตั้งใจแล้ว
อืมลูกวิ่งลูกเดียวเลย
ว้าถึงเถอะ
ไม่ไม่ไม่เพราะก็เปิดเปิดออกได้นะ
เจ๊บอกบ่มีการเปิดใหม่เนาะเจ๊
เสียเวลาทำมาหากิน
เดี๋ยวคิดก่อนเต็งต่ำคิดยังบ่ออกแล้วข้างล่างเลย
นี่เยอะไป
อย่างละสองพัน เจ้ามือ
อืม
พาเต็ง
เต็งตามพาปาก
อืม
แมน
หนักอะไรหนักเอียวบ่
นักเอียว
เอาเปิด
เปิดเจ๊เปิดดีๆนะ
เปิดคิดเองนี่แหละ
เจถูกเลยกลับบ้านได้เลย เปิดเงี้ย
นะไม่สิไปใส่
เรียบร้อยเต็มเครื่องข่อยโดนเต็มๆเลยจิงโจ้
อ่าทีนี้นับให้แกทีละแผลนะ
อ่าสี่ห้าหก
นับแผลนี้ก่อน
หนึ่งสองสามสี่
หมื่นห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งรู้เรื่อง
อันนี้หมื่นห้าเป็นสามหมื่นเจมานี่เป็นนี่ผมกินผมกินผมกิน
ให้เจ้ามือ
เอา
เจ้าเสียมา
ผมกิน
เอาสิก็
ขึ้นกินที่ยังข่อย
กินเอง
เดี๋ยวข่อยสิเมาให้
อันนี้
ห้าพัน
ห้าพัน
ห้าพันโอเครู้เรื่องกินไป
อืม
อ่ะหมื่นหนึ่งกับห้าพันรู้เรื่องตัวเต็งตัวเต็งตัวเต็งเท่าไหร่
ตัวเต็งหมื่นหารวมหมด
หมื่นห้าเป็นสามหมื่นสามหมื่น
นับให้เบิ่งแหน่เห็นว่าก็ได้กินเอากินเอา
ของข่อยห้าพันของเจ้าหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามหมื่นก่อนตรงเนี้ย
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้สองหมื่นหนึ่งสอง
ออกสวยยังวะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เจ๊กลับบ้านเลย
อืม
สิบอ่ะสามหมื่นตัวหกสูงหมื่นหนึ่งหนึ่งสอง
หมื่นหนึ่งเป็นสามหมื่น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หกสูงไป
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
มีคนช่วยจ่ายเจ้ามือ
หก
อืม
อ่าหกห้า
ห้าใบ
ห้าใบเนาะหนึ่งสอง
สามหมื่น
สามสี่ห้าห้าพัน
เก้าหมื่นอะทั้งหมด
ได้สามหมื่น
เก้าหมื่นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สบายเลย
อืม
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าไป
คักบอ
โอ้
เรียบร้อยยัง
เบิดเงินข่อยเป็นทรงเนี่ย
อ้าว
เรียบร้อย
กลับบ้านยัง
ออกสี่ห้าหก
ยัง
<laughs> กลับให้กลับไม่กลับนะ
เจ้เพิ่นบ่กลับง่ายดอกเจ้เพิ่นเมืองพ่อบ่มีเพิ่นว่า
อ่ะดู ไม่กลับหมดนะ <laughs>
ต้องได้เยอะกว่านี้
โมโหแล้วอืมบ่มีเต็งโต๊ดอย่างเดียว
เสียค่ะหกห้าเอียวหกห้าเอียวเป็นสิบเอ็ดนะอันนี้จังไหว
หมื่นหนึ่งอะนะ
อันนี้หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดสามตามเจ็ดใบ
อืม
หกห้าเอียว
หกห้าเอียว อืม
อาจจะมือทั้งหมดพาปากเต็งต่ำ
ทั้งหมดผ่าปากแตงต่ำรวมทั้งหกห้าเอียวด้วย
เปิด หนักเอียว อ่ะ
อ่า
หนักเอียวเลย
มั่นใจมาจากไหนเสีย
ผ่าปากเต็งต่ำ
<laughs> เดี๋ยวนะพี่จะนับให้
เสียเสียสามต่ำ
อันนี้นับให้พี่หน่อยห้าพันใช่ไหม
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เสียสามต่ำเจ็ดใบ
ห้าพัน
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
สี่เจ็ดสามแปดสองหมื่นแปด
หนึ่ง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  อันนี้ห้าพันจ่ายก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้หมื่นสองนับไปที่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
หมื่น
หมื่นสอง
หมื่นสองกับ
สามหมื่นหก
สามหมื่นสามหมื่นหก
สามหมื่นสามหมื่นหก
สามหมื่นหก โอเค นับไม่ค่อยเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอันนี้อีกสามหมื่นถูกไหมสามหมื่นหก
อืมอืม
ถูกต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อีกสองหมื่น
ยี่สิบเอ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เสียสองหมื่นแปด
สิบไป
หมื่นแปด
ครบ โอ้ดำมาเมื่อม
แปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดเจ็ดสี่ยี่แปดสองหมื่นแปด สองหมื่นแปดอันนี้สองหมื่นแล้วจ้ะนะ
หมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า
อีกแปดพัน
สิบเอา
อันนี้หมื่นแปดวะ
อืม
ครบ
เอาดู ถามหน่อยเจ๊ รินแล้วฟังรู้เรื่องไหมนะ
อืม ตารางขวบมันเป็นสี่ห้านี่แหละ
หกสี่หกสูง สี่สาม สี่พันเด้อ ห้าสาม สี่พันคือกันนะเจ๊เด้อ
ป้า
ข้างละสี่เนาะก็เนาะ
แม่น
บอกแต่ปากก็ได้หรอก
เก้าสิบ อันนี้หกสูงมาอยู่ห้าสี่สองอันนี้มากลางห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่สองโอเค
อืม
เดี๋ยว ได้เล่น อยู่คือเก่า
อืม
อืม
อยู่หกสูงเต็งหกคือเก่า
อ่า
ชม
เอี่ยวสามเม็ด
หกมาตัวแรกเลยเจ๊ หกกับห้า หกห้าสาม
หกสูง
ห้าสี่สองบ่มีนะจ๊ะ
ยี่สิบใบกับ
อันนี้หมื่นหนึ่งบ่
สิบใบ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งสามหมื่น
อันนี้ได้สาม
หนึ่ง
ได้สามหมื่นพัน
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เสียสามหมื่น
อันนี้เต็ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หักออกไปเลยเจ๊ของเรา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะอันนี้โต๊ด
หกเดี๋ยวข่อยเอาหาสามเจ้าสี่ใบเนาะเจ๊เนาะ
อืม
สี่ใบได้สองหมื่นสี่เนาะ
อืม
สองหมื่นสี่เต็งห้า
สองหมื่น
เต็งห้ามาเต็งหกบ่ได้บ่เสียกันเด้อ
อ๋องั้นก็เสียตรงนี้
เดี๋ยวเจ๊เจ้าซ่อมข่อยมาแค่
หมื่นห้าพันเดียว
ของข่อยเต็งหา
พันเดียวจั่งใด
ของจะเต็งหยัง
ข่อยเต็งหกมันบ่ได้บ่เสียเนี่ยข่อยเสียนี่สองหมื่นสี่เจ้าซ่อมมาหกพันข่อยได้หกสูงหกสูงสามหมื่น
สามหมื่น
เจ้าซ่อมหกพัน
อืม
อืม
เอาดู ติ๊บติ๊บเอาสี่ใบดีกว่า
ยังต่ำ
เอามาใส่เต็งหกหกสูง
นี่นะ
จักใบ
อันนี้ห้าพันอันนี้สองพันเป็นเจ็ด
อืมมันเป็น
อาจจะมือ
เป็นแปดทั้งหมดเอง
ตอนนี้มันอยู่ที่เนาะ
อืม
อยู่
เอาสิหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่อืม
อันนั้นกักบ่
บ่ได้เต็งหก
เจ้ามือ
อืม
ทั้งหมด
อืม
ยิงแดง
อืม
เต็งต่ำ
โอเค
อืม
ชมเอี่ยววันทุกคอ
ยิงแดงเต็งต่ำ
โอ้ ยพาปากก็สิได้เต็มเต็มเลย
เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
สิได้แล้ววะ สิได้เด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งหนึ่ง
ซ่อมสองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หมื่น <coughs> หมื่นหนึ่ง
ซ่อมสองหมื่นอันนี้เอี่ยวซ่อมหมื่นหนึ่งตัวนั้นหมื่นหนึ่งซ่อมถูกไหม
แม่น
ซ่อมสามหมื่น
สสองมาอีกสองหมื่นอันนี้เอียวเอียวเดียวนี่ซ่อมหมื่นหนึ่งแล้วก็
เอี่ยวเนี่ย ก็สองหมื่นนั่นรวมในตัวหมื่นหนึ่ง
รวมรวมหมดสองหมื่น
ถูกไหม
รวมหมดสองหมื่น
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าใบกับสองใบเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้วันถูกคอ
ห้าใบกับสองพันบ่ เต็งต่ำจักใบโอ้ต่ำเดียวจักใบ
ตำเอียวหมื่นหนึ่งในสามหมื่นเอ้ย
สมองหมื่นหนึ่งสี่ใบ
หมื่นหนึ่งกว่า ไอ้ห้าใบลืมได้หมื่นห้าอันนี้สองพัน
ห้าใบ เต็งต่ำ
เต็งต่ำหมื่นหนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าสิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
ยิงย่างดู
เต็งต่ำ ใส่เลย ตาเนี่ย โอ้โห เอี่ยวสองเม็ดเอี่ยวเอี่ยวสาม
อืม
เอี่ยวสองเม็ดเจ๊
อืม
เจ้ามือ
อืม
ผ่าปากเต็งต่ำ
โอเค
โผโซนนนะ
อืม
เปิดเจ๊เอี่ยวเอี่ยวสาม
สามมาแล้วดอกหนึ่ง
โอ้โหต่ำแบบนี้
เต็งต่ำ
ต่ำพ่อวอเขาเอิ้น
เสื้อเต็งต่ำ
หมื่นหนึ่งบ่
หมื่นหนึ่งครับอันนี้หมื่นหนึ่งติ่งต่ำพ่อวอ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอได้ค่าเขย่า
หมื่นหนึ่ง โอ้ยเจ๊สองหมื่นจ้ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อีกหมื่นหนึ่งเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าสิบ
ออกยังสิวะ
ดู
มาแต่ลูกครูแท้ เอายังเนี่ย
อืม ไม่ต้องถาม
โอเครู้เรื่องไม่ต้องถาม
ขี้เกียจตอบ
เต็งสี่ เต็งสี่ต้นห้าสี่ รู้เรื่องไม่ต้องตอบไม่ต้องถาม
เอาหายยัง อืม
จะมือฟังเด้อ
อืมอืม
ของข่อยนี่อยู่คือเก่า
อืม
นอกนั้นเอาเบิดของเจ
อืม
ต้นยาวห้าสี่สองเลย
อืม
ต้นยาวห้าสี่สอง เอาบ่เจ้
อืม
บอกก็เปิด
เจ้ากินไปเลย
ออกให้หน่อยสิห้าสี่สอง
อืม
เอาละห้าสี่สอง
อืม
นั่นแหละ
เท่าไหร่นับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่หมื่นสี่
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้หมื่นหนึ่ง
อืม
โอเค ดูเรื่อง
คู่แล้วยังจะโดนห้าสองอีก